มันลงไปหาอาหารเบิดเลย ไงนะเต็มเลยกูย่างไกลขึ้นมานะ สวัสดีทุกคน มาเบิ่งลูกไส้ปั่นข้าวพี่น้อง ขั้นที่มาปั่นของแม่น้องเทนรอบแรกแหละเนาะรอบสองกะ สิได้ปั่นอยู่ประมาณ3เถื่อเบ้ย สี่
หน้ามังกรตัวหนึ่ง
เออ
หน้าเฮาอีก เขาก้าแล้วเขานี่เด้
เออสี่เถื่อ
ปั่นเรือ
ปั่นสี่เถื่อแล้วพี่น้อง หน้า บ่าบอยเนาะ
หาให้เลยเขาเจ้านี่ก็หาให้
โอ้ข้าวเจ้านี่ ยังเฮิงนั่นห้อยเนาะฮักกะซี่เนาะ
เดือนที่สองมันจังแล้ว
เออ มีจักคนทีมงานนั่นปั่นข้าวนะเฮ้ย
สี่คน
สี่คนหนึ่ง
เออ
โอ้ย
แม่ครับโอ้
เออ
แล้วก็หมอยันแล้วก็คนครับ
เอ้าบัก ไอ้จอยได้สะ
แล้วก็พอต้องดีใส่หาคนเขา
ไอ้จอยบ่เห็น
มา
อ้าว ต้นงานอีกแล้ว ไอ้จอยต้นงานอีกแล้ว โอ้ลูกไส้ข่อยใส่หมวกไล่ๆ โอ้เสื้อสี สีหยังวะสีเขียวๆบ่ เสื้อแดงนะพอน้องเทนพี่น้องสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ สุดก่อนไปได้68สุดนี้ได้ฮอด20ปลาย30ผู้ประจัก <coughs> เท่าไหร่จ่อยไปเท่าไหร่
วันเขา
ดาดาดา ดาดา ดาดาดา 2 4 6 6
เอ้ยต่อไป
16 16สอบ
สิบอกว่า
6
ครับ
20ปลาย เออ โอ้สิเข้าร้อยแล้ว
สิบ
เนี่ยตัวนั้นก็68ที่เข้าร้อยแล้ว
แม่ก็ไปเต็มนี่ ไป
เฮ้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  บ่ได้ยาก เออเออ เออปากกาจิอุ้มมาปบ <laughs> มันจะไปหาพ่อมัน หญิงจ่อยอื้อ
เขาบอกว่าให้กระเทยคนใส่รถไทยแหละครับรถไปกินเหล้าอีก ถ้าติดไฟมาที่หน้าทงหน้า
ไม่ใช่รถไทยนะ ไปครับมา <laughs> แล้วใช่ผู้ชายน่ะ
ตายอยู่ใช่อีกตายไปแล้ว
ได้เบอร์กันอยู่สนะตายแหละ
ตายแล้ว
ตายพี่น้องเอ้ย ผู้ชายตายเรียบร้อย เอามัดแท็กซี่เลยติ
ฮะ
บ่มัดแท็กซี่เลยบ่
บ่แล้ว มันไม่ได้เอายังบัตร อ๋อจานลงยาว
อีจ้อยปังหาหน้ามึงน่ะ เลิศค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เฮ้ย เที่ยวเพื่อนหน่อยเด้อ เออ
ไปน้ำกัน
เงินบ่หลายอาจ่ายค่ารถไถเบิดละ 4,500 พุ่น เพื่อนรถไถน่ะท่านบ่อาเพิ่นบ่มีแก่ อาสิถาไปนำบุญส่งเฮืออำเภอ
ไป
ฮะ บ่ไปซัก
แล้วบ่มีงบ
เขาบอกบอยบ่ไปบ่ซัก
แล้วยังบ่มีงบ
<laughs>
เขาว่าว่านี่จะ เดี๋ยวเราบอกไป
อำเภออยากไปอยู่ ของพี่แล้วนะอาไปเลยเด้สวรรค์
ยังบ่ได้ไปเพื่ออยากไป
คันไปผัดบ่เบิดหน่อยก็หลายเลยคันได้ลงเฮือนไปน่ะ
แม่บ่ได้ก็
เออไปเห็นนั่นพะอยากเห็นนี่พะอยากได้เพราะว่า <coughs> สิลงหานะ ลงหาเจดำพี่น้อง ไปลงส่องเบิ่งเจดำเลยพี่น้องสิเก็บภาพรวมๆให้ได้เบิ่งได้ชมเนาะ ลูกชายก็ตื่นแต่เด็กๆขึ้นไปหาลุง
เกี่ยวหลายๆบ่
สวัสดีพี่น้องไปหน้า พอดีคิดให้
ทำเกี่ยววันนี้
ว่านก็มาซื้อ
สองลูกแล้ว
บ่ว่านนี่คน มาซื้อนี่เกี่ยวก็มือหนึ่ง
ไอ้พวกคนใส่ คนพันเนี่ยนะว่าจะรู้ดีแล้ว
บ่ เนาะมืดตึ๊บแล้วเนาะ <coughs> ไอ้จ่อยมาลากถ่ายจนเขาสิแล้วพี่น้อง
คนงาน
คนงาน เมียมาส่งเลย เมียมาส่งได้เมื่อแล้ว อ้าวคือว่าอีแค่เธอมีเมียไอ้จ่อยนำ แล้วก็ป้าด้วงพี่นางล่าอีนิ่มเอื้อแหละ อีนิ่มก็มากับผู้บ่าวน้อยนะ สอนกันเผาบางทีนี่บ่
มากันนะ
โมโห แม่นอันนั้น
ลูกวัว
ระบาวบักเวียน่ะบ่ น้องอีเตี้ยน่ะ เอ้า
สี่
ฮะ
สี่
24สอบ
นะ
24 25เออ
ไปกี่ล้านไปเนี่ย
25 25จะ68
แปดงานกี่ล้าน
เฮ้ย เกือบร้อย25สอบ ต้นน่ะ68มันร้อยซะเว้ย
ครั้งแรกมันก็โอ้ย ตอนพี่เนาะว่าชวนเต้าต่ออยู่บ่วะ
เออ มันมากกะลีเขาอันนี้นะโอ้ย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 
ก็จะใส่เต็มเลย
เออ จะลอยไปสอบอยู่
ข่าวเช้าจะได้ทำทิปส่งว่าทางเบิ้ง
ของอีเวอร์จักสอบไปแล้วในหน้ามัน
สิ
ปีนี้สิบ่ได้บ่6 70เขางามเฮ้ย
ทางเบิ้ง
เออ ไปพี่น้องย่างลงเทียงเจดำ ล่าสุดมืดผ้ามืดพลเจดำจ้างเกี่ยวเขาท่านผู้ชม วันนี้ได้ย่างพี่น้อง ลูกชายเอารถไป โล6 โล 7 โลอ้าวคือบ่ฮันละลงนะ ล่าสุดเจดำจ้างเกี่ยวเขาได้จักคนเนาะ ได้กี่คน จงใส่ขึ้นมากินข้าวบ่ อันยังพ้นสิตกแล้วบ่เกี่ยวซะบ่ <laughs>
โอ้ให้เขาขึ้นมากินข้าวมากินข้าวก่อนจังลงว่าข้านขึ้นข้านลงได้ว่ะ
เขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
เพิ่นแล้วให้นี่ก้อนเพิ่นเถอะว่ะน้ำซะแล้วพอให้อยากกินข้าวเลยจันว่ะ
คนงานนี่นะตายพี่น้อง <laughs> เจน่ะแดง
เจ๊แดงจนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เจ๊แดงมา
ล่าสุดในรอบ1 ปีพี่น้องเอ้ย1 ปีปีที่2เพิ่นบ่ไหวแห้งเพิ่นออกล่าพี่น้องเอ้ยเจิงบ่
บ่ไหวพี่น้องเอ้ยหาเงินก่อน
<laughs>
จนแห้งกันตอนนี้
เจิงบ่จนแห้งละบาดออกล่า
เออ จนบ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ย
อันวางด้ามหน้านั่นเพิ่นผัดอันไปบอกเพิ่นเพิ่นผัดอันค่าตั้งแต่อันบาทในแข่ง
งามงามแห้งไปบ่ได้
เป็นบาทในแข่งไปเกี่ยวข่าวในถามอยู่10 เถื่อเลยพี่น้องมึงได้มึงสิจ้างนะมึงได้มึงสิจ้างนะเออ
กะจิจ้างแล้วจ้างได้
<laughs>
กะจิจ้างแล้วจ้างได้
มื้อนี้
โอ้อันนั้นมันหอดแน่
เบิ่งหาเทิงผ้ามันคืออันตรายแท้บาดนี่เหรอ
แต่เมื่อวาน
ป้าพี่น้อง มือตึบเลย
ร้อยละ80
เฮ้ย
มื้อนั้นเลยสนะร้อยละ30มันได้สะ
บ่ฮอด
หักบ่ฮอดเฮาตกหมอง
บ่เด้อแบบมาอยากมานั่น50มันก็ฮอดได้อันยามเกี่ยวนั่น
คนงาน ล่าสุดคนงานหิวข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวเช้าแล้วพอมันก็ยังบ่ขึ้นมาค่ะชิลงไป
ตกลงได้จักคนเดียวนี่ บ่ดำ
แคทเอ้ยแคท
ลงไปละสามสบายดีพี่น้องลงไปละอีนิ่ม
สาม ก็เป็นหก
เอาของเธอเธอบอกออนไลน์
ก็อีตวน
หก หกกับเจ็ดกับแปดคุณเจ้า
ทางเบิ่งทางน้องชะโน
อ้าวน้องสนุกกับสินมา
ทางน้องชะโนก็ให้กูมาเกี่ยวข่าวพายกูให้มันแล้วซะก่อนมึงสิเฝ้าเกี่ยวหาสเตยังหน้าโตพี่บาสไตล์นี่
ไผแม่บักดำนะ ย่างได้แล้ว
เว้ยมาประกุจิหลอดแล้วมึงหาร้อยผู้
โอ้ ดูอีไนจีนี่เนาะ
เป็นหยัง เป็นหยังซะ
อันนี้ก็ หัวปตีนห
เป็นหัวเดือัน
วปตีนเป็นหนอง
โอ้ยหัวเป็นหัวเดือนนี่เนี่ยกับปูเฮานี่กี่ทาก
หาร้อยตู้แล้วมึงหาร้อยบาท
มันคือบ่สั่งเลยจะว่าตัวใหญ่บ่จ๊ะ
อ้าวมันก็ไข่เลยเนาะ
ตัวใหญ่แล้ว มันไปคุดทางหน้าตากันแก้วทางหนึ่ง
มันก็ไข่เลยเฮ้ยมันซ้อนกันพอแห้ง
ใหญ่ได้จิรอทางน่ะ
ตายหนาวคนนะ
ว่าเนี่ยหัวหน้าเขาคุดที่หลอดเดินใส่ข้าวกูต้นเลย
ไปคุมือ
อืม
พ่อแม่
เอาไปรอื
อ ม
ว่าน่ะตลาดมาคาห้องเพิ่นนั่นอันห้องเพิ่นนั่นหัวสามอนหลัดเอามันสั่งเธอได้มือแล้วบ่ได้มันเป็นหลัดอันหนทาง
อืมอืม
ได้300
โอ้ยของเฮาน่ะสั่งเฮาออกไปการสั่งมื้อใดก็ยังบ่ได้อีกอย่างซะ
อืม ทูย่าปะลุงทู
มันบ่ได้ได้เฮ้ยไผกะ
อะทูเอ
อยากเด้กิโลยามนี่เนาะ
อ เห็ดเป็น
ยาแล้วมันไข่
อือ แกง
<laughs>
อีอ้วนนะเขาสิอัดคลิปเสียงมึงก็อัดโลดกูสิห้องเขามาสิแตกเขา
แกนโรงเรียนบ่นี่นะ
อัดรถซ้ำเถอะจ้ำยังบ่ได้อัดอยู่
หึ
อันโทรศัพท์นั่นก็ได้
โรงเรียนบ่นี่นะได้ข่าวอยู่ว่าโรงเรียนน่ะ
ลืมโทรศัพท์
ได้ยังกินข้าวเช้าน่ะซุ
แกงปลาตำมะถั่วขวดจิโล
เออตัวนั้นแหละเฮ้ยมันคัก
ทุกขวดจิเหล่าแล้วกูแกงปลาเนี่ยกูบด
อืม
คือนี่นะกูแกงที่หลอดขึ้น
<coughs>
แกงแกงน่ะแล้วจัง
แกงใส่หมักบวบใส่ข้าวเบือนมันก็แซ่บได้สะพะอี
อืม
บวกแล้ว
ตู่
เออ
บวกหลายๆใส่จนเบิดบวกมาจะนานว่า
อืม ใส่อันลางคนภาษาหน่อไม้ส้มก็ได้
บัวกับบ่มี
ใส่หม้อ
ตั้งว่าแบ่งให้กินในเด้อ
ดำหมักบวบกูบักลายหนึ่ง
แบ่ง
ในหัวห้องน้ำ
เออเก็บหน่อยเด้อ
เออเองได้ลบไปเก็บเอาเอง
ขึ้นมาตอนเที่ยง
เก็บ เผื่อกูแน่
ขึ้นมาแล้วเอามาบัดมาเห็ดกินแล้วขึ้นมา
กูสิว่าแกะ ทอน
หึ
ทำไมกูไล่ลายขยะ
ผัว
แกงใส่หน่อไม้
ทำไมกูขยะ
อย่าเว้านี่นะจักพิษอีหยังเนี่ยคันมา2-3มื้อแล้วนี่
ปลาแดกเลย
ปลาแดก
เออคันเนี่ย
ปลาแดกจะมันจะแตกแกงไก่
เฮากิน
ไก่
เออไก่
ไก่
ไก่กับปลาแดก
ไก่คันได้ไก่
เออ
ไก่กับปลาแดกอะไรสุพรรณ
ไก่กับปลาแดก
คัน หากบ่อยากเกามันลางเทื่อก็ลูบไป
ลูกเอา
ไปเก้ากับมันสิบาทบาทแห่งคืนอีกเด้อค่ะมันบาทเด้อ
<laughs>
ลูกเอา วันหน่อไม้ฮดเพราะว่าแตกหน่อขึ้นพะยะอยู่
แม่โตแล้วบอกยังบ่ทัน บ่ทันได้นะมันก็
ปลา
เรียกคนให้
อีอ้วนปิดไหม แซ่บแซ่บพี่น้อง
ไปข้างล่างให้เอ้ย
ไปข้าวกินข้าว นะซ้ายแม่มึงนะบักอื้อมึงยิ้ม หึ ความห่วยมาแล้วบ่
อะไรเฮ้ย เฮ้ยเอาอันใส่นี่
อ้าว
โอ้ยที่เขาอยู่หั่นสิไปมัดไว้ในไดเนาะ
บ่ หมัดเลย
เป็นตาแซ่บอะไรซู
ยังเป็นตาแซ่บนะ
ขอจิรอนะ
มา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 
โคจิหรอ
มาเด้อมาเด้อ
แม่มึงได้หัน
กินแล้วกูกินแล้วกูกินข้าวเจ้า ได้จักให้แหละเกี่ยวข้าวนะ
เดี๋ยว
ถ้าก็ได้ให้หนึ่งหิวแหละโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
คนงานเจ๊ดำนะบ่ธรรมดาได้
ว่าบ่หิวได้ทางนี้ขึ้นมากินข้าวกินข้าวห้องขึ้นมากิน
โอ้ยแขก ไปดึงลุงผม
เออ
ข้าวข้านลงไปขึ้นมาแล้วสิลบด้วยว่ะ มาลามาพี่
ลาลามาเพื่อน
มากกะขาขี้เขาเลยแล้วก็บลง
อืม
มาพี่ลูกมากินข้าวนะไว้
แล้ว ได้พี่น้อง ตำมักถั่วขวดยี่หล่อ
อืม อืม
แกงปลา
ยับขาเลี้ยงแม่ตวนยับขาโลด
เอ้ยตัวได้กินขวดจิหล่อน่ะดีแล้ว พ่อมึงก็ย่ำมาตีให้แม่เฒ่านั่ง
มาลูก
แกงปลากูบ่อยากเอากูอยากตำมักถั่วก็ปิ้งปลา
อืม อืม
ตอนเพลงดิเฮ้ยตอนเพลงเต้นแต่สีชื่อมักถั่วมา
ไอ้มา
ปลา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 
ตำ ปลาเต้นกับมีปิ้ง
อย่าเฮ็ด
ปลา
ไก่
อย่าเฮ็ดกับลุงนี่ละ
ไก่
มาไหมมาไหม
กินยังกูก็กินกินได้
กินกินกิน
ปลาถูกจ้ะ
หาคนบ่ หกคนบ่ทำไมบักดำบ่
นับดู
สองสี่ห้า
นี่ก็หกเลยหาเลย
ห้าหกทำไมบักดำ
มีไอ้จ่อยเนาะยังบ่เห็น
ไปพี่น้อง
อ้าว มาส่งผัวอะไรกับมืออ่ะ
เอา
เออ
ยายเกี่ยวข่าวให้เฮาเนี่ยเด้อลุ่มหน้าไอ้ฮิบลงหน้า ก็สิว่านั่นได้จ้ะ
ก็มาส่งผัวในรถปั่นข้าวกับมืออ่ะสิว่าได้ซะ
แล้วปจัก
อ่ะ
ลืมไปแล้ว
เหมือนมันลืมบ่
อย่าลืม
มันสิลืมนะได้กันไม่ใหญ่พ่อแน่อยู่น้ำกันไปบอกนะ บักโมมึงบ่เอาบ่เฮาบ่ได้เอาหลายคนแม่เฒ่า
อืม
เออ
กินนะเทียงหน้านี้
อันคอยสิไปดอก
มีแต่คนอยากมาพี่น้องเพราะว่าเขามันสุกบ่พร้อมกัน
มันเห็ดกินยัง
เขามันตาย
อืม
ลูกชายก็อยากมาเลยว่าโจ๊ะซะก่อนเด็กม่วน
อืม
ชูมันเห็ดกินอยู่ในเทียงหน้านี่ได้ชูมันน่ะบอกมาสเต็กนะหมู
มันลายจังไป
เฮ็ดกินยังอะนะ
ยักลูกมันน่ะมาเห็ดกินอยู่ในเทียงหน้านี่
บักเอิง มึงมาห้องสกูเมื่อน่ะมึงแหละกูสิปาดคอมึง
นั่นนะ
มึงมาน่าสกูคืนชวนจับแขนเววะเววะในหนทางสู้ สู้อยู่ยังในหนทางรถจะเหยียบสู้อ้ายมันว่ะห้องสิคืนมึง กูจับมึงหยัดลงน้องหัน
อะไรใครกินเลยเฮ้ยติ๊บขาวเฮา
ไม่เท่าแรมนะเอา
ไม่เท่าแหลม
เอ็งห่วยเฮ้ยเอ็งนั่งนั่นเลยกว่าเฮ้ย
เพิ่นย่างจูงมือกับแม่มันกับอ้ายเพิ่นมาแต่โรงเรียน
อย่าบังกล้องเฮาได้อย่ามาเฮ้ย หมอหานี่เกือบกับบอทอดเอาสิเอาเธอลงเตียง
โอ้ยปลาก่อนนะโทรศัพท์
พลังอยู่หมอง
มากินข้าวนะกันเด้อพี่น้อง
พลังอยู่หมองเรื่องนี้เขาจะถอด
นั่นแน่นั่นแน่
บ่ยิ้มแม่มึงเฮ็ดหยังคือยังบ่มา
เห็ดกินอยู่ในไหนา
เออสู้นะมาก่อนแม่สู้ เออบักดำไปไส
บักแดงมันจะคอยอยู่เที่ยง
เออบักยอดได้ซะ
เขาเกี่ยวอยู่ให้หน้าสิเกี่ยวอยู่
บักแง่มันนอนอยู่เที่ยง
บัก
เที่ยง
ยอดนอนอยู่ที่หยัง
เกี่ยวเขาอยู่ให้หน้า
เลยจำให้เต้แม่ปลาร้า
<laughs> สู้กินละข้าวนะ
กินละ
กินละ
กินข้าวก็ยัง
ตำหมักถั่วขัวจีหล่อแกงปลาพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลูก
ถึงมันก็แสบแล้ว คือบ่ห่อมาแหนชาวกินน้ำ
กินข้าวใหม่ได้ยังไงเนาะ
มาห้ามกินกันยังก็
ปิ้งไก่พัน
ไก่พัน
กูระบบกินมาอัน2 ปี3 ปีเลยไก่พันธุ์น่ะ ไปปิ้งแห้งเด็กมันเหม็นนะเฮ้ย
ไก่พันธุ์นะ
ยังจ้ะ
กินหรอ
พี่แหละนี่แม่ปลาไก่อัน ซื้อมาให้พวกอัน คนดำหน้าเด้ปัดน่ะเด้6 7 ปีน่ะบ่ได้เบิดได้
ยังกระบวกกระบวกกินหลอม
โอ้ยอย่าขึ้นไปร่วมวงน้ำเขาอีกโอ้ย
รอ
กินยังรอ
บัดลุงเตี้ยมาปั่นข่าวหน่อยแล้วแล้วสิถามกินต้มไก่นำ
ตารางว่า
มันมีไก่ต้ม
ไก่ก็หากระบอกช่องแม่เฮ้ย
ต้มแล้วเกี่ยวลูกมันนะ
เจ้านั้นแล้วก็จะว่านั่นน่ะน้องปลาน่ะว่าสิว่าอีกแหละ
ใส่ประกอบนะ
ไก่กินตัวจ่อยนะ
ไก่ก็ปล่อยพันธุ์น่ะเบิดจ้ะ
เดี๋ยวให้กระจับออกมือเช้ามีแต่ตัวเบาหวดหวด
เป็นทางนั้นเบิดเลย กินมาเลย
เจนน่ะดำอยู่ซะอยู่เฮือนบ่
เป็นเช้า30กูได้
มานอนนะอีว่าอีกบ่คืนนี่นะ
บ่
เออ
ออกเมื่อวันที่เมื่อเกี่ยวขาวหน้าหน้าค่ะเรื่อยแค่เราไปเกี่ยวขาวกันมา ตอนบ่ายเขาจะมาหมักขาวหน้าตรงนี้
อ้วนอ้วน
กล้วยเลยกล้วย
อ้วนมึงอย่ากินหลายลูกท่อนพอแล้ว จะได้กับเลี้ยงเดืองทั้งมึงน่ะ
อะไรมั้งขนาดคือข้างไม่รู้
กระโปงกระโปงอ่ะมันอ้วนนะสู้
มึงอายุเท่าใดลีอ้วน
สอง
เต็มสารแหละ
มันเป็นอะไรอ้วนกินข้าวแซ่บ
มันผูกหัวลูก
หัวลูกมัน
แซ่บบ่
แซ่บ
ก็จะแตกลายมันกินแซ่บ
แซ่บเนาะ
แต่นั่นก็อยากแหละ
อะไรก็ไม่เป็นมันอยากคันบุอิ่มมันอยาก
อืม
ก็ได้แล้ว
กระโปงกระโปงแล้วบังหนาจนว่า
บาน
ลูกมันกินนมมันบ่
จำกูประสวงเจนาตาลีมน่ะว้ายเจมันคืออ้วนเนี่ย อุ้ยล่าแม่นอีเจ้ย
อิ่ม
เพิ่นอ้วนอีหลีได้เจนาตาลี
เนี่ยมันก็อิ่มไว้แท้บักน้อยๆนะ
อืม
น้องคุณน้องว่า
บ้าบ่
แม่น้องละผู
ลูกก็แหละเด้ตวนลูกก็แหละชีทนนั่น ลูกหลานก็แหละทนมโนราน่ะ
ครู
น้องอีเตี้ยน่ะ
ครูมันเพิ่ม
น้อง ไม่เท่ามึงน่ะบ่ได้มาใกล้เลยเนาะ หาแต่เงินอีห่ามา
กระเทยเพิ่นว่านำเองเฮ้ยเตงสิไปบุญเสิงเฮือเพิ่นว่าเฮ้ย อีจอย ทาปากแดงตาแดงลงมามัดขาวน้ำขาวหำ
มื้อนี้สิไปน่ะ
มัดกระสอบขาวน้ำขาวนะเออ
โอ้รอบบ่ายไปแล้ว
รอบบ่ายเขาไปยามค่ำพู้4-5 โมงพู้
มันในมือสุดท้ายประมาณนั้น
ประมาณเขาสิไปออกเฮือนประมาณ3 โมง
ที่เรา มือสุดท้าย
แม่เทนก็ส่วนแหละหักโอ้ย เงินซำมาบ่หลายแท้สูว่ะ คันบ่เฮ็ดเฮือนรถไถน่ะคืออยู่อันนี้ว่า
เฮ้ยอย่าพาเปิดเพลงเลย
ไปซื้อเฮือนรถไถอั่น
พาคลิปละ
หมดแหละ
รถยางน้องกอดแล้วมันจะอยากเปิดเพลง
แล้วไปเปิดอยู่ห่มข้าวบ้านผมว่า อ้าว ไล่คนงานแหละพี่น้อง
นั่งก็บ่ให้นั่งเนาะพี่เนาะ
นั่งก็บ่ให้นั่ง
ไปร้อนสิไล่3คนนี่3ตัวนี่เมื่ออีกนี่ แม่มันบ่มาจะเสือมาส่งกับลูกมันมานี่
พี่น้องแม่บักขอดมันส่งลูกมันมาก่อน
มันส่งมาหีแม่มันยังลูกมันน่ะ
ไม่ใช่บักน้อย
โอ้ บักน้อยๆนะนิ่มนิ่มยิ้มมันซื้อยังก่อนบักน้อยๆนะ
นี่
บักนินเออหัวยุ่มยุ่มนินนิน นิน มาพี่นิน